เมื่อวานนะคะ คนท้องถิ่นแนะนำร้านให้เรานะคะ เราก็เลยตามรอยมาทานค่ะที่ร้านนี้ค่ะ Heritage Transfer Road Roti Canai ค่ะ
โอ้ว้าว
Roti canai tiga, roti bakar tiga.
เป็นขนมปังเนอะแล้วก็ไข่3ฟอง แบบเยิ้มๆอันนี้ไก่ทอด
Nasi, nasi, nasi.
อ๋อมีข้าวด้วยนะ
Nasi lemak.
เฮ้ยมีโฟสด้วยเว้ย
เออ float ด้วยวานิลาเหรอ
30
อันนี้จะเป็นไก่แล้วก็ข้างล่างเป็นโรตีนะ
น้ำ3แก้ว80ที่ว่า50แล้วกันง่ายดี นี่ไง แต่ว่าให้นะ
อิ่มแล้วก็กลับโรงแรมไปเก็บของเช็คเอาท์กันค่ะ
มาเก็บให้เขาเหมือนเดิมเนาะ เราเรียก Grab นะคะ ไปท่าเรือ
วันนี้นะคะเราจะย้ายเมืองจากปีนังนะคะ ไปยังเมืองอีโปนะคะ ซึ่งเราจะต้องไปที่ท่าเรือเพื่อขึ้นเรือ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนั่งรถนะคะ เพื่อไปเมืองอีโปค่ะ ตอนแรกที่เรา plan ว่าเราจะไปเมืองอีโปนะคะ เราจะนั่งเรือไปแล้วก็ต่อด้วยรถไฟค่ะ แต่ว่ารถไฟหมดนะคะ เราก็เลยจะต้องเดินทางโดยรถทัวร์ค่ะ
ไปจัสมินกระเป๋าใส่นะคะ แล้วก็ไปกัน 7ปลายๆอ่ะ
เกือบ8อ่ะ Everybody, today I will departure from the Butterworth and we go to Ipoh. It's far from here. It's about 200 kilometer. It take a time about 2 hours from.